เฮ้สามเสือมาดิได้อ้วุ้นนุ่นนีเยเฮ้ยมาสั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันตัวเรียนอยู่ชั้นไหนเรียนอยู่มสามโรงเรียนอะไรมิตรภาพผ้าฮะมิตรภาพผ้ามิตรภาพผ้าบ่สมเด็จครับผมสมเด็จบออ๋อนี่หุ่นจ้าขายของนะามาดิดิของแท้วัยรุ่นสิบสี่สิบห้าสิบหกนี่แบบอย่างที่ดีรู้จักช่วยพ่อแม่ทำมาหากิน ผมขับรถผ่านมาเจอครับอยู่ที่แยกกิโลแยกกองบินจังหวัดอุบลราชธานีครับมาเห็นแบบนี้ผมรู้สึกชื่นใจขอให้น้องทั้งสามเป็นแบบอย่างที่ดีให right in no ้กับเยาวชนนะครับขอให้เป <itime machine. S 2> ็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่ในสังคมนะครับรู้จักมาหารายได้เสริมขายนมนะครับผู้ได้พันไปพันมากอุ่นนุนเป็นกำลังใจน้องเลยเด้อเด้ออุ่นนุ่นเนี่ยเฮ้สามเสือมาหนีได้อุ่นนุ่นเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมาสั่นเฮ้ย เอ้ยเอ้ยอะไรกันตัวเรียนอยู่ชั้นไหนเรียนอยู่ม .3 ครับโรงเรียนอะไรมิตรภาพผ้านะมิตรภาพ5มิตรภาพ5บ่สมเด็จครับผมสมเด็จบ่อ๋อนี่ผู้จัดขายของหน้ามานี่ดิไอ้อุฒิหนุนพุรผุรล้อยเอามาเลยผุรล้อยเอามาผู้จัดการบ่อผู้จัดไอซื้อสาธิตตายตอมเฮ้ยทำตัวให้ดีนะอย่าไปสร้างปัญหากับสังคมนะสังคมเขาต้องการเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่รู้จักทำตัวให้เป็นประโยชน์แบบอย่างเอ้ยยืมตังค์สามร้อยตังค์อ่เอามาสแกนหน่อยพี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องทั้งสามครับผมนี่ครับง่ายกว่าสแกนว้าบเมื่อไหร่เนาะสามร้อยเนาะอ่าเป็นกำลังใจเด้อๆจำไว้ว่าสังคมมันเปลี่ยนไปโลกมันเปลี่ยนไป เรียนรู้สิ่งดีๆของสังคมจากซื้อโซเชียลยายาไปยุงเกี่ยวกับเรื่องบดียาเสพติดและความรุนแรงเ้อนะพีนะ่จอจหนออ์นี่เป็นกำลังใจให้ด้อไปสู่นองลาไปเออแน่นอนเว้ยเออยังสีแล้ได้ไม่หลุดนุบลยังสีเน้เลยนะ <c oughs> <c oughs> นี่แหละมันตงยังสีมหามหาไปใส่ความรุนแรงปหาทำลายผู้อื่นนั่งหูจากทํามาหากินนะครับขอเป็นกำลังใจให้เยาวชนทนไทยทั้งประเทศนะครับเป็นกำลังใจให้คนไทยวัยรุ่นทั้งประเทศเช่นกันนะครับ าจากใจพี่จอนนี่มือปราบครับสวัสดีครับ